สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ฟ้าก็จะพาไปดูน้องหมานะคะ
เป็นหมาสายพันธุ์อะไรคะ
หมาสายพันธุ์อ่ะ
ปัก
พัก
อ่า เป็นลูกหมาสายพันธุ์ปัก
ลืมตาด้วยแล้วนะ
ตัวนี้ตัวสีดำ
เป็นตัวผู้ค่ะ
เป็นตัวผู้นะ อ่า แม่เขาชื่ออะไร
แม่เขาชื่อมุค่ะ
ชื่อมุ
มุ
มูมิ
ใช่อันนี้ชื่อมุ
แม่มูมิก็อายุ
น้อง
โอ้หลายปีเลยนะครับ แม่ น่าจะห้าปีหกปีได้แล้วแม่ตัวนี้ ให้ลูกมาหลายคอก นะ ไหนอีกตัวหนึ่ง
ตัวนึงอ่ะ
ตัวเมียไหนลูกเขาตัวเมีย
อุ้ยตัวเมียนี่หนักมากเลยอ้วนก็อ้วนอืมอืมอ่ะ
อ่า ตัวนี้เป็นสีฟรอนต์
พี่ลืมตาน่ารัก
อืม
อันนี้พี่ลืมตา
สีฟอนต์ อ่า เป็นผู้กับเมีย สีดำกับสีฟอนต์ ตัว ตัว ตัวผู้ ตัวพ่อพันธุ์เขาก็เป็นสีฟอนต์นะครับ ตัวเมียก็เป็นสีดำ ลูกออกมาก็เลยได้ อ่า สีดำและสีฟอนต์นะ ที่จริงลูกเขามีอยู่ประมาณ
ห้าตัวหกตัว
เจ็ด เจ็ดตัว เจ็ดตัวนะ
เดี๋ยวตายไป
ตายเพราะว่าไม่สมบูรณ์นะ เหลือผู้รอดชีวิตสอง สองตัวนี้ อ่า
กินน้ำเก่ง
ตัวนี้ก็ประมาณได้อายุ อ่า สิบกว่าวันแล้ว
ติดกับพี่
อ่า สองสัปดาห์นิดๆ จะเข้าสามแล้วแหละ จะเข้าสามสัปดาห์แล้ว
อันนี้ตั้งชื่อให้แล้วนะคะ
อ่า น้องชื่อว่าอะไร
อันนี้ชื่อว่ายาคูค่ะ
ยาคูกับน้องอะไร
ยาคูกับน้องยอนค่ะ
น้องยอน อ่า น้องยาคูนี้ติดจองเรียบร้อยเป็นตัวเมียนะ มีลูกค้า อ่า
เข้ามาซื้อ
เอ่อ เขามัดจำโอนตังจองเรียบร้อยนะ ก็จะเหลือตัวผู้สีดำนะ ยังไม่มีเจ้าของนะ
แต่ก็กลัวอ่ำตัวเล็กกว่าตัวสีนี้นะ
อ่า อ่า
ก็กลัวไม่ยาก
เขา ตัวสีฟอนต์เนี่ยกินนมเก่ง ตัวสีดำกินนมไม่เก่งก็จะตัวเล็กกว่า
ถ้าเขารับไปนะคะ เขาก็ต้องมารับตอนที่น้องเริ่มใกล้จะโต
อ่า เกือบเกือบสามเดือนนะ ประมาณกลางเดือนหน้า
นี่นะคะข้อของแม่
กลางเดือนหน้าลูกค้าถึงจะเอ่อมารับลูกหมา นะ ถึงจะส่งต่อ ลูกหมา
นี่น้องกินขนมกัน
อ่า ให้ขนมปัง โอเคเพราะว่าบ้านเรานี่ก็เลี้ยงหมาพันธุ์อะไรบ้าง
หูก็จะดำมาก หมาพันธุ์เฟ้น
เฟรนช์บูลด็อกแล้วก็ปั๊กนะ
บัก
มีแค่ สองสองสายพันธุ์นี้ที่เราเลี้ยงกันอยู่
อ่าน้องคิตตี้อะพันธุ์อะไร
อ่า ก็เฟรนช์บูลด็อก อ่า เฟรนช์บูลด็อก ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะ ทางฟาร์มเราก็ยินดีนะครับ
หลับแล้ว
อ่า ในราคาที่เป็นกันเองนะครับ
แล้วลูกของใครถ้าผสมพันธุ์อีกดูซิว่าจะได้ลูกสีอะไร
อ่า
ของแม่เรียนค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย